ครับก็พอแค่นี้เนาะเดี๋ยวมันหนักไปเดี๋ยวผู้ใหญ่จะหมดหล่อนะครับ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้านห้อยกทบพ่อมบ่ครับนี่ เป็นที่กทบพ่อมบ่ครับยายเป็นสมาชิกกทบบ่ครับ เป็นบ่ยาย บ่เป็นบ่ยายบ่อยากเป็นหนี้บ่ยาย ผมคือหนี้หลายแท้ เอ้าบ่อยากมีหนี้บ่เจ้า ยายได้มีหนี้บ่ครับขออนุญาตนะครับมีหนี้บ่ครับบอกก็ได้ครับบ่บอกก็ได้ โอ้ยบ่มีอู้สาธุการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ
แม่นผู้ใดบ่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ
ครับ ใครไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐแต่ลุงพลมีหนี้หลายหลายครับ ใบบุญนี่ก็ยังผ่อนอยู่ เดือนละ16,000ครอบอยากได้ ย่อมเป็นหนี้ครับ5 ปีครับ จากแล้วล่ะมื้ออื่นลืมหายใจเฮ็ดจังได๋สัญญา ลืมตาพ่อโลกจังว่ายั่งเพิ่นว่า คันนอนหลับแล้วหายใจจังว่ายั่ง ขึ้นมาแล้วบ่ลืมหายใจบ่ได้ก็เบิดมื้อนั้นล่ะครับ คนเฮาฮู้จักแต่มื้อเกิดนะยายเนาะ มื้อตายบ่มีผู้ใดฮู้จัก กินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่ครับ กินแล้วบ่ข้าวยายบ่หิวแล้วเนาะลุงพลป้าแตนมามื้อนี้เช้ากินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้ อิ่มอกอิ่มใจแห้งหลายบ่กินละข้าวมื้อนี้ ผ่าลวกเท่าเดียวตอนแรกมาเบิ้ล2 จานเลยยายก็เป็นข้าวสวยกันเลยกระติบข้าวกระติบใหญ่ๆเนี่ยคุยเอาคุยเอาโลดผักลวกมาเนาะยามนี่ โอ้ยแซ่บได้ผักลวกได้ครับยามนี่นะ ผักกันจองเฮากำลังเป็นดอกเนาะ1 ดอกผักกันจองโอ้ยตอนปลาแดกบางทีละผม คุยเอาเศร้านี่นะ ผักกระเดาแหละผมลวกเอาลวกเอาพวกนี้ก็เอาสะออนผมกินข้าว ไปเบิ่งเลยเอาเด้อครับคลิปอยู่ในช่องลุงพลป้าแตนนั่นเป็นผมกินข้าวนะ ช่องไม่ดีบ่ต้องเบิ่งครับ ครับ เบิ่ง YouTube เป็นยังบ่ครับเอายกมือพอได้เบิ่ง YouTube เป็นนะครับ ติดตามได้หลายนะครับเด้อยูทูบเบอร์นะครับ เป็นมิติใหม่นะครับของสื่ออิสระนะครับที่ ได้มีโอกาส นะครับไปนำเสนอชีวิตจริง ชีวิตจริงเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงครับ ยกเว้นเวลาเดียวที่ผมไม่ได้ออกสื่อเวลาเข้าห้องน้ำเท่านั้นครับ ที่เหลือเขาสายเบิด ว่าแต่ผมออกจากประตูบ้านปั๊บสวัสดีครับ FC ว่าซั่นว่ายกกล้องสวัสดีครับ FC วันนี้ลุงพลจะไปไหนเรามาติดตามดูนะครับคนว่า เยื่องเอาแต่ข้างทางฟังผมย่างออกมาแล้วเถอะผมลบเข้าไปคือเก่าครับผมบ่กล้าผมก็เลยตื่นสกกล้อง ผมอุ้มเอาอุ้มเขานะครับตัวนี้ อันนี้ก็ไปจอบอยู่ฟังบุญครับคุณฟังปู่ปาริจิตคุณ ครับผมที่ย่างไปไหว้ปู่เนี่ยแล้วก็ไปส่องเอาสวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตนเนี่ย ลุงพลมาหาปู่ปาริจิตมาทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยย่างไปทางไหนก็มีแต่คนถ่าย
จอบจุกุแจคุมุมบ่
40 กว่าช่องครับ
<laughs>
ออกหลังบ้านมาได้กำแพงผมเป็นสูงนะผมมีผู้ใหญ่ใจดีทำกำแพงให้ผม ผมก็บ่ได้มีทุนที่จะไปเฮ็ดดอกแต่ว่า ผมก็บ่รู้ว่ามันเกิดอย่างกับชีวิตผมผมทำให้คนทั่วโลกเพิ่น ได้มารู้จักผมแล้วก็มาซอยเหลือผม แต่ก็เป็นบุญครับเป็นบุญที่ผม ได้มีโอกาสนะครับ ได้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเหลือผมก็ สิ่งที่ผมเฮ็ดได้ก็คือ เฮ็ดเรื่องพวกนี้แหละครับคืนให้กับพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เงินผมบ่ไว้หลายแล้วครับเงินนะ มีผมก็ใส่มีร้อยผมก็ใส่สัก50เอาไว้ให้ลูกสัก50 บาท ใส่บ่เบิดได้ผมนะ แต่ว่าก็ เฮาบ่ฮู้เนาะว่ามื้อใดเฮาสิ บ่มีโอกาสได้ใส่ให้ฟ้าวใส่เด้อเงินกลับเมื่อบ้านนั้นมีหลายก็ฟ้าวออกมาใส่เด้อเงินนะ คือยายเนี่ยบ่มีหนี้สบายเรายาย สองคนเนี่ยบ่มีหนี้ครับ การไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ ยายเนี่ยคือสิหนี้หลายอยู่ผมว่าเนาะยาย แม่นบ่ยายโอ้ยบ่ถือแต่ซื้อหวยล่ะผมนะ อันนี้ก็สิมีหนี้คือกันเนี่ยผมว่านะอ่านบ่กล้าเว้าเด้หั่น มีอยู่เด้เราก็ได้
บ่มีหนี้บ่มีความคิด
แม่นครับโอ้ยมีอยู่เห็นว่าก็ได้เพิ่นมีความคิดอยู่ครับ คนบ่มีหนี้แสดงว่าเพิ่นบ่อยากได้เนาะเพิ่นบ่อยากได้อยากมี
เพิ่นสูงวัยแล้วเนาะ
เพิ่นก็ พ่อสิเบิดแล้วล่ะครับเพราะว่าอายุเพิ่นหลายแล้วเพิ่นอาจสิมีลูกเต้าที่เลี้ยงแล้วเนาะ กะมรดกตกทอดก็จะให้ลูกให้หลานแม่นบ่ยายแบ่งให้ลูกสู่ผู้สู่คนให้ซ้ำๆกันเด้อยายเด้อ อย่าว่าคนนั้นได้ที่สูงคนนี้ได้พื้นที่ต่ำเนี่ยผิดกันได้ลูกเต้าก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมก็บ่อยากให้พี่น้องซีเรียสนะครับเนาะผมก็เจอเรื่องปัญหาหลายๆอย่างหลายที่ให้ผม รู้จักว่าผมจะอยู่แบบใด นะครับมีเรื่องให้คิดตลอดแรกๆผมก็สติแทบจะแตกแทบจะระเบิดคือกัน แต่ผมก็ใส่ธรรมะครับคือมื้อนี้ผมสวดมนต์ซุมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ พอแต่เอาของบรรทุกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วปุ๊บผมสวดอิติปิโส111จบ กับยูทูบเบอร์อีก 4-5 ช่อง แล้วก็สวดพาหุง สวดมหาจักรพรรดิ สวดแล้วนอนอยู่ลานพระพรหมเลยเมื่อคืนนี่นอนบ่ได้ครับเพิ่นกวนเบิดคืนเมื่อคืนนี่เรื่องจริงเลยเมื่อคืนนี่ ผมกะว่าสินอนเอา6โถตรงๆผมว่า ที่เบิดทุกข์เบิดโศกกับย่ามนี่แหละผมว่า บอกไทยบ้านนอกเอาหมอนมาไทยบ้านนอกเอาผ้าห่มมาเอาสาดปูเลยครับนอนหันหัวใส่ผ้าห่มเลยครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี่ดึงผ้าห่มผมเทิงดึงแขนเทิงดึงผ้าห่มครับ ผมอดบ่ได้ผมเข้าไปนอนในเฮือนคือเก่าทนบ่ไหวครับเพิ่นกวนคืนเลยเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่ให้ผมนอนอยู่ ผมก็เลยกลับเข้าไปนอนในเฮือนจังหลับ เศร้ากวนครับเข้าไปในเฮือนเพิ่นบ่เข้าไปกวนเลย อันนี้เรื่องจริงครับเมื่อคืนนี้ จ่าเอ็มนอนอยู่ข้างผมตะโกนสอดๆผมว่าจ่าเอ็มผมจะเข้าไปนอนในเฮือนจ่าเอ็มก็อะไรลุงก็เข้าไปน้ำเดียวเลยบ่กวนครับจ่าเอ็มมากวนผมผู้เดียว
อ๋อ
ผมว่าสิเอา6โตสะดอกเอาว่าสิเอามาฝาก ไทยเมืองสารคามสะดอกบ่ท่านใดที่ละครับผมอยู่บ่สุขที่ละเมื่อคืนนี้
โอ้เสียดายเด้บ่ <laughs> โอ้เสียดายเด้เนาะยายเนาะ
พอเธอก่อนนะผมนอนอยู่โดมแม่โสระพีโสระดา ผมได้เลขเมื่อนั้นนะ651ผมก็มาเขียนให้คนเบิ่งเลยว่า651งวดถัดมามันก็ออกเลย651แต่เมื่อคืนน่ะตั้งใจว่าจะเอา6โตสงสัยคิดเพื่อโหด อยากรวยทางลัดเพิ่นก็เลยกวนบ่กล้าให้ ผู้ใหญ่บ่คุยนำผมเนี่ยบอกผู้ใหญ่ย่องว่ารอหลับไปยืนอยู่ท้ายผมมือคัดแอวลองซองอยู่ อะไรครับ อ๋อผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รักษาความสงบเนาะ พูดบอสก็ไปยืนอยู่ข้างรถคุณนะครับ สงสัยสิหิวเข่าบ่จักผมมา โอ้บาดนี้เฮ็ดจังใดล่ะครับบัดนี้ เอาผู้ใหญ่คือว่าท่านมาคุยกับผมในสครับ ผู้ใหญ่ก็เปิดเบิ่งช่อง YouTube อยู่กำลังหาคลิปเบิ่งอยู่ กำลังเบิ่งคลิปอยู่ช่องไหนโหลดแล้วเนาะเบิ่งคลิปซะก่อนเพิ่นว่า
ฝากช่องเนี่ย ผู้ใหญ่ฝากช่องเลยเด้อผู้ใหญ่เด้อ
มีคลิปหมู่บ้านเขาออกไปหรือยังเพิ่นว่า
ช่องย่าหนิงกกอกเด้อ ค่ะ
อ๋อยกเวทีให้ผมได้บ่ครับ
อ๋อ โอ้เอาลุงพลเหมา
ครับ
ว่านี่ลุงพลเหมาผู้เดียว
อันนี้เป็น หลวงพ่อใหญ่เนาะรู้จักบ่ครับ